นี้หนูจะพาทุกคนมากิน ไข่หวาน ย่าง ซอสทาโกยากินะคะ
<laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นนะคะ
พอดีว่าหนูลืมใช่ค่ะคือ
นึกเอาใช่ไหมคะ อ่า
พอพูดแล้วก็นึกอีก แล้วก็พอพูดแล้วก็นึกอีกค่ะ
อืมไหนเป็นไง
นี่ค่ะ
เออ โอเคค่ะ เพิ่งเจอที่เซเว่นแถวบ้านเพิ่งเห็นเอามาขายเนอะลุงนก
ใช่ค่ะ
ก็เลยลองเอามาชิมให้เพื่อนๆดู
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากกินไปตามหาในเซเว่นนะคะ
โอเค
เขาน่า
สามารถกินเย็นได้เลยไม่ต้องนำเข้าไมโครเวฟนะลุงเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
อยู่ไหน
ราคา 20 บาท
ราคา 20 บาทค่ะ
มีกี่ชิ้น แกะดูสิ
4 ค่ะ
แกะดูสิ
อย่า
<laughs> รุนแรงมาก
นี่ค่ะ
ไหนดูหน่อยดูหน้าตา มีประมาณ
4 ชิ้นค่ะ
4 ชิ้นคร่าวๆนะคะ อ่ะ ลองชิมสิคะ
เอาตะเกียบมาเลย หนูใช้ตะเกียบเป็นเลยนะคะ คราวนี้แหละหนูจะมาให้ทุกคนลอง หนูใช้ตะเกียบวันแรกเลย นี่ค่ะ
พูดอะไร โอเค อ่ะ ลองคีบมาชิมสิ ไข่หวานย่างซอสทาโกยากิ จะเป็นรสชาติยังไง น้อง RB เป็นคนชอบกินทาโกยากิอยู่แล้ว แล้วก็ชอบกินไข่หวานอยู่แล้วนะคะ ไหนดูสิลูก โอเค ก็เป็นไข่หวานย่างอย่างนี้ หนึ่ง ยังไม่ทันนับเลย <laughs> อ่ะ หนึ่ง สอง
ซ้ำ
ยัง
ไม่แก้เลย
<laughs> รีบเหรอคะ
อยากลองชิม
โอเคไม่แกล้งแล้วก็ได้ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ๋อ โห เต็มปากเต็มคำไม่คิดจะกัดเลยเหรอคะ เป็นยังไง
นุ่มๆค่ะ หวานๆ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยค่ะ
เต็ม10ให้กี่คะแนน
10 คะแนนค่ะ 10 เต็ม 10 ค่ะ
10เต็ม10มันหวานเหรอ
ใช่ค่ะ
หวานเหมือน ตามตลาดหรือว่าตามโออิชิแกนที่เราไปกินปะ
ตามโออิชิแกนค่ะ
เหมือนโออิชิแกนเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อือฮึ
เอาอีกไหมอ่ะ จะกินอีกไหมอ่ะ ดูทำหน้า
มันไม่ได้มี4ชิ้นนะคะ มันมี5ชิ้น
เหรอทั้งหมด 5ชิ้นเหรอ
เมื่อกี้หนูกินไป 1ชิ้น1 2 3 4
อ๋อ อ่ะโอเคอ่ะอ้ำอีก ไหนดูดิ เด้ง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 
เด้ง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 
<laughs> คนละเด้งค่ะอันนั้นคนละเด้งนะคะ ทำหน้าฟินดิหน้าฟินทำไง ถูกใจเลยใช่ไหมคะ แล้วเหลือกล่องสุดท้ายด้วยนะทุกคนเหลือถ้วยสุดท้ายอ่ะ มีถ้วยเดียวอ่ะในเซเว่นอ่ะเราไปเจอกันมาก็เลยเพิ่งเห็นอ่ะ ไปกี่เซเว่นกี่สาขาเข้าเซเว่นกี่ที่ก็ไม่เห็นนะก็ไม่เจอ เพิ่งเจอนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเจอสาขาใกล้บ้านเนี่ย
นึกว่าสาขาใกล้บ้านไม่มี
กล่องเดียวเจอกล่องแรกและกล่องเดียวเหลือกล่องสุดท้าย
ใช่ค่ะ
อ่ะ1 2 3อ๋อ อะไรขนาดนั้น ไป ขอตัวไปกินก่อนนะคะวันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหลือแค่2ชิ้น
อ่ะไป โอเค ฝากกดไลค์กดติดตาม
กดไลค์ กดติดตามให้น้อง RB ด้วยนะคะ
ที่ช่อง
ช่อง RB Channel
โอเคบ๊ายบายอ่ะเต้นดิเต้นอาซูเด้งโชว์ดิอาซูเด้ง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 หน้าเด้งหลังอะไรเด้งเด้ง พอไปบ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะคะ
เพื่อนๆไปลองหาซื้อกันที่เซเว่นนะคะ
ราคาถ้วยละ
20 บาทค่ะ
โอเคไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย